สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา
ก็มากันแล้วนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานกันไปแล้วก็ได้มาเป็นประธานกันแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ เพียงคนละ เก้าพัน
ท็อปโออยากรู้จังเลยเวลาท็อปพูดออกไปกลางรายการอย่างเงี้ยอาจารย์โอเป็นประธานสูงสุดอะไรเงี้ยโออยากรู้คนทางบ้านเขาคิดยังไงวะ
คนทางบ้านเขาชอบนะ เออ
คือไม่หรอกโอเขินไงนึกออกไหมโอเขิน
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ชินนะจ๊ะ
อ้าวก็เราดูแลตำแหน่งนี้จริงๆเราก็ต้อง
อืม
ดูแลจนกว่าจะสิ้นศูนย์
เป็นคนขี้อายนะคะ
อืม
เป็นคนขี้อายแต่ด่าเจ็บมากนะคะ อย่าให้ด่านะ ใครมาอะไรมากๆเดี๋ยวอะไรถึงไหนแล้วเนี่ยหลวงพ่อวัดท่าทรง โอ้ ชุมนุมร่างทรงนานาชาติไพ่ยิปซีนะคะ ดูดวงฟรี ขอบพระคุณแอดมินทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสข้าพเจ้านะคะ แชร์ไลฟ์สดลงไปที่กลุ่มของพวกท่านได้นะคะ
อืม บางกลุ่มเขาไม่อนุญาตให้ผมแชร์เลยนะ นี่เรื่องจริง ผมเจอมาเยอะละชินละ
ขนาดโอ้แชร์ผิดกลุ่มก็ยังไม่เอาโอ้เอาออกเลยอะ
อืม
กลุ่มพระเครื่องอะ
พระเครื่องแห่งสำนักอาจารย์โอ
โอ้ไม่ได้ไป โอ้ไม่ได้ไปขายเลยเขาหรอกเขาไปกดไลค์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่เมื่อวานเช่าพระมา
อืม
เอ๊ะเมื่อวานเมื่อซืน เมื่อซืน
อืม
เอฟมาเยอะเหลือเกิน ใกล้จะกินแกลบแล้ว นี่ตัวอะไรมันกินแกลบวะเรา รู้ไหม พูดพูดว่าติดปากแต่ว่า เราจะกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนาะกินแกลบเนี่ย แกลบนี่คืออะไรอ่ะแกลบคือเปลือกข้าววะ ใช่ไหม
น่าจะเป็นพวกไอ้นี่พวกวัวพวกอะไรกินแกลบ
เหรอ
น่าเป็นวัวเป็นหมูลำหมู
ไม่ใช่หมูใช่ไหม
มันเป็นพวกวัวมั้งมันชอบกิน
ไม่ใช่หมูนะ
วัววัว
อืม อาจารย์ทำนี่น่ารักมากเลยไม่ว่าโอ้เป็นหมู เอามาใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ มีมา ชื่อโชยนะคะ มีผู้แชร์แล้วด้วยนะคะอาจารย์เขาเอาไหม
เอามา
โชยมีคนรักไหมครับ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับยังไม่มีครับนะคุณยังไม่เคยพอใจใครเลย
คุณเลือกคนน่ะ
อืม
ช่างเลือกอะนะคะ
อืม
เฟิร์นทำไมพี่ต้นเขาทักมาแล้วหายไปอีกคะ เขาต้องการอะไรคะ
เขาเดี๋ยวเขาก็ทักมาอีกเรื่อยๆอ่ะคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรเหมือนเขาไปทำงานทำหน้าที่ของเขาเออ
เหมือนเขาไปไปมามาเขาไปไปมามาเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ไป
เออ
เขาต้องการอะไรเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาเป็นคนอย่างนั้นเองค่ะ
อืม
ทำไม ทำไมชอบถามกันจังเลยว่าเขาต้องการอะไรคะ เห็นบ่อยแล้วเนี่ยหลายคนละ บางทีคนเรามันเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้ต้องการอะไรหรอกนะใช่
อืม
หรือเขาต้องการอะไร
ไม่มันไม่มีอะไร
ใช่ ผู้ชายเขาไม่ได้คิดนะคะ เค้กค่ะเค้กไม่ได้แชร์นะคะ เด็กหญิงเค้กแฟนที่เพิ่งเลิกเขาจะกลับมาไหมคะไม่ได้แชร์ค่ะ ยูแยมให้วันเดือนปีเกิดมาด้วยดูไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องลูก เอ่อ คุณเอ่อเดี๋ยวนะแบบนี้แบบนี้ได้ไหมลองอ่านดูนะ แยมนะคะยี่สิบสองปีวันเดือนปีเกิดไม่ต้องนะคะหนูกำลังจะดำเนินเรื่อง และไปตามเอาลูกคืนวันจันทร์ จากทางญาติพ่อของลูก หนูจะได้ลูกคืนไหมคะแบบเนี้ย
มันเป็นการมันเป็นการดำเนินคดีในศาลผมก็ดูว่าคุณจะได้เปรียบ
ดูไหม ไม่ไม่ไม่เขายังไม่ได้แชร์
อ๋อถ้ายังไม่ได้แชร์จะไม่ดูผมบอกแค่เพียงว่าถ้า
แค่แค่อยากรู้ว่าคำถามมันแล้วจะตอบไหม
บูชาพญาครุฑครับถ้าคุณอยากได้สิ่งใดอืมถ้าคุณอยากได้สิ่งใดคุณต้องบูชาพญาครุฑผมตอบแค่นี้นะ
ถ้ามีคดีความ ถ้ามีคดีความและอยากชนะคดีบูชาพญาครุฑนะคะ ของเราเนี่ย จากห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ
ร้อยเก้าสิบเก้าเพียงเท่านั้น
มีค่าส่งด่วนทั่วประเทศไทย ห้าสิบบาทนะคะ
อืมอืม
ไอคุณยูแยมต้องแชร์ก่อนนะคะเด็กหญิงเค้กจะถามต้องแชร์ก่อนนะคะ ตามกฎกติกามารยาทเหมือนคุณเฟิร์นเหมือนคุณโชยอย่างเงี้ยค่ะเขามีแชร์แล้วนะคะ ยี่สิบสองเขามีลูกแล้ว
อืม
ของเราสี่สิบสี่ยังไม่มีเลย
ไม่มีอะดีแล้วมีลูกก็มีภาระชีวิตไปไม่รู้จะไปยังไง ไปไหวก็ต้องไปไม่ไหวก็ต้องไปให้ไหวคนมีลูกอะ ล้มไม่ได้ด้วยถ้าล้มมาลำบากลูกลำบากด้วยเห็นลูกคนอื่น
คือคนเป็นแม่นี่ต้องแข็งแรงมากๆต้องแข็งแรงพร้อมสุขภาพแบบ
อืม
พร้อมสู้งานหนักได้เลยอะ
อืม
อาชีพแม่นี่ไม่มีเงินเดือนด้วยนะ
อืม
เงินเดือนคือรอยยิ้มของเด็กน้อยเขาว่าอย่างนั้น
ต้องสู้จนกว่าตัวจะตายเนี่ยเรื่องจริงนะขนาดตายแล้วยังไม่รู้เลยว่าลูกจะเอาตัวรอดหรือเปล่า นะอืม
เรา แล้วแม่แม่ที่เลี้ยงลูกมาอย่างดีอ่ะ
อืม
ยังไงลูกก็จะรักเรานะคะ
อืม
เพราะลูกเขาสัมผัสได้ว่าใครรักเขาจริง เด็กอ่ะ บางทีเด็กอาจบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าใคร ใครที่รักเขาถึงแล้วเขาเขาแกล้งรักอะไรเงี้ย
อืม
อาแชร์แล้วอยู่แยม หนูกำลังจะดำเนินเรื่องและเอาไปตามเอาลูกคืนวันจันทร์จากทางญาติพ่อของลูกหนูจะได้ลูกคืนไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะ มีแต่ปัญหาครับฟาดฟันกันหน้าดูครับกว่าจะได้ลูกมีแต่ทะเลาะพูดจริงเละเลยแต่ผมบอกให้นะถ้าคุณอยากอยากจะอยู่เหนือเขาบูชาครับนะ ผมพูดแค่นี้คุณน่าจะเข้าใจเพราะว่า ในบรรดากระบวนยุทธทั้งหมดต่อให้คุณไปขึ้นศาลหรือไปอะไรคุณก็ต้องผ่านตาพญาครุฑทั้งหมดอะแต่ถ้าคุณผมบอกนะผมบอกเอานี่ผมพูดจริงๆนะตัวผมเนี่ยไปศาลมีอยู่วันหนึ่งฝนตก
อ่าว่า
เอ่อวันนั้นอ่ะเขาไปศาลกัน ศาลเนี่ยตอนเช้าผมจำได้เลยว่าเขาตั้งโต๊ะกันใหญ่โตมโหฬารมากเครื่องไหว้เต็มเต็มหิ้งเลยอ่ะสุดท้ายอ่ะไหว้ไหนก็ไหว้พญาครุฑที่อยู่ด้านบนอ่ะพูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเออบนศาล
บนศาลบน บนตึกอะนะ
ถ้าถ้าเชื่อผมอยากให้อะไรคล่องผมแนะนำแล้วก็ถือว่าคุณจะฟังไม่ฟังมันหน้าที่คุณแต่ว่าผมทำหน้าที่ของผมไปแล้วผมพูดไปตามหลักความจริงเลยว่า ผมเห็นมาแล้วเห็นกับตามาแล้ว
ร้อยเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ
อืมนะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนะพูดไปตามความจริงแล้วนะครับนะอืม
ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วค่ะ
คุณต้องฟาดฟันอีกหลายยกอ่ะเพราะอะไรไหมสิทธิ์ ถ้ามันตกไปอยู่ในมือใครแล้วอ่ะเขาคืนให้ยากผมบอกแค่นี้อ่ะไป
กบสี่สิบสองย่างสี่สิบสามวันเกิดไม่ต้องนะคะวันพฤหัสบดีบอกว่า
อืม
สามีเขายังคิดถึงเป็นห่วงเราอยู่บ้างไหมคะ คุณกบสี่สิบสองย่างสี่สิบสามค่ะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับ
สามีเขายังคิดถึงเป็นห่วงเราอยู่บ้างไหมคะ โอ้โห
เขามีอารมณ์ไม่พอใจเราอ่ะพูดแค่เนี้ยอืม คุณไปทำอะไรเขาอ่ะ อืม คุณไปทำอะไรเขาอ่ะเขามีอารมณ์ไม่พอใจคุณเนี่ยไพ่มันว่างั้นนะสามวันนี้นะ
แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วจริงๆค่ะ อีฟสามสิบ เอ่อ แฟนที่เพิ่งเลิกกันจะกลับมาคบกันไหม ยังรักกันอยู่ไหม
ผมดูแค่ว่ามีโอกาสกลับมาคุยกันไหมเอาแค่นี้นะ มีโอกาสครับถ้าคุยถ้าคุณรีบไปคุยตอนนี้นะ
กลับมา กลับมาค่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันเฉยๆหรือเปล่า แต่ว่าไพ่บอกเป็นไพ่แต่งงานนะคะ
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมนะครับ
อืม
อืม
มีสองอย่างกลับมาแต่งงานกับคุณหรือว่าเขาเลิกกันแล้วเขาไปแต่งกับคนอื่นแล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่ได้แต่งกับคนอื่น แสดงว่าเขาต้องมาแต่งกับคุณ แค่นั้นแหละ อืม วันนี้เราดูสองคนแล้วนะที่ มีโดนแต่งงานอะ ไพ่แต่งงานมีไม่กี่ใบนะคะ มีสี่ไม้เท้า สองถ้วย สามถ้วย สิบถ้วย สิบเหรียญ อืม
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว
มิ้น มิ้นแชร์แล้วค่ะ
เอามา
แฟนญี่ปุ่นเขาจะส่งเงินมาให้หนูอีกไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่กันชัดๆเลยนะครับนะ
ส่งไหม
ส่ง ไพ่ว่าส่งนะเป็นพวงมาลัยมาแบบว่า
นานหน่อยอ่ะ
อืมแต่ส่ง เหมือนได้ว่าเขาเงินช่วงนี้เขาเขาพยายามหมุนน่ะ นะ แต่ไพ่มันสรุปว่าเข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 าก็ส่งนะ
คือไพ่มันเป็นความสำเร็จนะคะ ต้องส่ง ไพ่ใบนี้ส่ง
อืมอืม
แต่ว่าอาจจะนานหน่อย
ช้าหน่อยแค่นี้
สำหรับคุณนะ สำหรับ ความรู้สึกคุณมันอาจจะนานหน่อย
อืม จะดูเวลาเนี่ย
ใช้เวลาหน่อย
อ่ะเวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับ
แชร์แล้วค่ะ เค้กไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
แฟนเก่าที่เพิ่งเลิกไปเขาจะกลับมาไหมคะอายุสิบห้า
โอ้ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับรับครอบครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะ อืม ถ้าไม่มีผู้แชร์เราถือสละสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ นะ แล้วผมตามนี้ครับ เอาละเวลาของเราก็ได้หมดแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ
เขาเขาบอกว่า ขอบคุณค่ะตอนนี้เขากับ ลัง กำลังหรือเปล่าเขากับลังเขากำลังหาเงินให้อยู่ค่ะเอาแชร์แล้วค่ะฝนดาวไม่มีผู้แชร์แฟนที่เพิ่งเลิกไปล่าสุดได้กลับมาคืนดีกันไหม
เออ ไม่มีผู้แชร์ มันไม่มีผู้แชร์ คุณจะให้ผมตอบกันอย่างเดียวโดยที่คุณไม่แชร์ ผมก็ไม่รู้จะไปตอบยังไงไปแล้วหมดเวลานะ
ไปไปต่อที่
ไปยิปซีโอสิริกรครับนะ